โอ้โห
เย้
อะไรวะเนี่ย
ปิดหูฟัง ปิดหูฟัง เพื่อนได้ยินเสียงกูไหม
โอ้โห
เย่ กูได้เวลาบล็อกเสียงมัน เสียงมันน่ารำคาญชิบหายเลย บล็อกเสียง กูไม่ได้เปิดเสียง โอเคกลับปกติอะ
ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับฝนตกครับทุกคน
เสียงเกมกลับมาปกติแล้ว
แน่จริงมึงก็ผ่ากูสิ
เออเพื่อนกูก็น่าจะรู้แล้วว่ากูปลอมตัวมา
แน่จริงมึงก็ผ่ากูสิ แน่จริงมึงก็ผ่ากูสิ เอานะครับผม
อืม
ก็มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อืมเพื่อนกูน่าจะรู้ อืม เพื่อนกูน่าจะ
งง
แต่กูแบดไง
รู้แล้วว่ากูปลอมตัวมา
ก็กูแบดกูไซหมดเลย
ใจเย็น ใจเย็น
กูเจอใครกูไซหมด
เสียงไม่ได้ยินเสียงเลย
ใจเย็นใจเย็นเออเออ
กูไซหนาหมดเลย
ช่วยแล้วใจเย็น
มาเห็นขึ้นเยอะเลยบล็อกเสียง
เดี๋ยว
ใจเย็น
กูแบดเลย ไม่มีใครสู้กูได้
ใจเย็น
กูเก่งสุดในซอยเลย
กล้าใจเย็น
ไม่ใช่มันเปิดเสียงสิบสี่กุมภาพันธ์วันพ่อของตาย
โอ้โห
ปิดเสียงแล้วอยู่
ตอนนี้
เกมสุดท้ายแล้วไอ้ลูกขี้แพ้ มึงเตรียมตัวไอ้ชิงหมาเกิดแม่มึงมันลูกขี้แพ้ไอ้ครอบครัวขี้แพ้ สมเพศแม่มึ
เย้ เย้กูชนะแล้ว
งพอแล้วไป
โอ้ได้ขนาดนั้น โอ้โห
เอ้ย เมีย
เฮ้ยมึงเป็นไรวะ กูไม่กล้าเว้ยกูจะเดาพวกมึงเดาพวกมึงกูโดนกูแน่
กา กา
กูอะเดาพวกมึง
กา
กูโดนกูแน่ชั่ว กูเจอมึงที่ไหนกูฆ่ากูแน่